คือผมมาเคยอ้วนมาก่อน แล้วก็จะมีไขมันที่มันเก็บสะสมไว้หน้าท้องคือแบบออกกำลังกายไงก็ออกไม่หมดนะทุกคนมันก็ยังมีแบบไขมันชั้นเล็กๆนะครับ สวัสดีครับผมชาตรีนะครับวันนี้จะมาอัปเดตอาการหลังดูดไขมันไปครบ 14 วันนะครับจากโรงพยาบาลเอเชียนะครับจะเล่าย้อนไปนิดนึงว่าทำไมเราถึงมาดูดไขมันที่นี่นะครับก็คือผมมาเคยอ้วนมาก่อน แล้วก็จะมีไขมันที่มันเก็บสะสมไว้หน้าท้องคือแบบออกกำลังกายไงก็ออกไม่หมดนะทุกคนมันก็ยังมีแบบไขมันชั้นเล็กๆนะครับครบ 14 วันแล้ว หลังจากดูดไปก็วันแรกเลยนะวันแรกไม่เจ็บนะครับตอนที่ดูดคือไม่เจ็บเลยผมวางยาสลบก็ตื่นมาก็มันจะตึงๆเหมือนเราออกกำลังกายหนักๆนะทุกคนหลังจากนั้นก็ไม่มีอาการเจ็บเลยครับจะแค่ตึงๆมันเริ่มยุบเรื่อยๆทุกคนตอนนี้14 วันหมอก็ประมาณสัก1 เดือนถึง6 เดือนเนาะก็วิธีการดูแลสำหรับผมนะครับการดูดไขมันไปแล้วเนาะผมก็จะมียาที่คุณหมอให้มานะครับกินอาหารที่ลดยุบอาจจะกินน้ำเยอะๆหรือว่ากินพวกน้ำมะพร้าวอย่างนี้ก็ได้นะครับก็สำหรับใครที่อยากติดตามผลนะครับติดตามผมได้ที่ช่องชาตรีกินแซ่บนะครับจะอัปเดตอาการเนาะ1 เดือน 3 เดือนแล้วก็ 6 เดือนนะครับว่าจะเป็นยังไงผมจะแบบพุงหมาน้อยจะหายไปหรือเปล่าก็มารอดูนะครับแต่ตอนนี้เริ่มยุบแล้วสวยปลอดภัยมั่นใจเอเชีย